สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปไทเปหรือไปไต้หวันกันนั่นเองค่ะ ทริปนี้นะคะเราไปกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนหนึ่งคนรวมทั้งหมดสมาชิกห้าคนค่ะ สายการบินที่เราเลือกไปนะคะคือสายการบินเวียดเจ็ตเพราะว่าจองตั้งแต่ปีที่แล้วได้ในราคาค่ะไป สามพัน บาทค่ะกลับ สามพันห้าร้อย บาทถูกมากๆนะคะตื่นเต้นมากๆด้วยพอถึงวันนะคะก็ออกเดินทางในระหว่างที่เดินทางนะคะก็เกิดหิวขึ้นมาก็เลยว่าจะสั่งอาหารทานนะคะราคานะคะก็ของ combo set เนาะก็มีบวกน้ำเปล่าเพิ่มมาด้วยอยู่ในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะอ่ะไหนลองหน่อยแล้วกันว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะอันนี้เป็นเมนูนะคะที่แบบมีทั้งเครื่องดื่มมีทั้ง snack ให้เลือกทานนะคะอ่ะเอาอันนี้ละกันหิวมากบอกเลยอันนี้นะคะเป็นหน้าตาข้าวกะเพราไก่นะคะรสชาติบอกเลยว่าจริงๆค่อนข้างอร่อยเลยนะคะส่วนอันนี้ค่ะเป็นเมนูของคุณแม่นะคะเป็นไก่เทอริยากิค่ะพอเครื่องใกล้ลงนะคะเราก็ต้องเตรียมตัวเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะคะรีวิวห้องน้ำภายในเครื่องนะคะค่อนข้างสะอาดเลยค่ะปลดล็อกประตูเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีแบบที่ช่วยด้วยเนาะแล้วก็มีอ่างล้างมือนะคะซึ่งพอทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝานะคะกด flush นะคะเสียงก็จะ <laughs> นะคะแล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะคะทั้งสองมือนะคะถือว่าเฮ้ยใช้ได้เลยเครื่องลงแล้วค่ะค่าเงินของที่นี่นะคะตอนเรทที่แลกมาก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดห้า นะคะตอนนั้นแลกไปหมื่นนึงได้มาประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทค่ะ
ถึงแล้วค่ะ เย่ เดี๋ยวกำลังจะไปซื้อ ตั๋ว เอ็ม อาร์ ที นะคะ เพื่อเข้าเมืองนะคะ อะไรของเจเนี่ย โอเค น้ำเปล่าที่นี่ ยี่สิบหก
ไอ้ไอ้นี่น่าจะเป็น
เอ้ย ยี่สิบห้า
โซดามะนาวโซดามะนาว
อ่า โซดามะนาวเหรอ
เรื่องเนาะ
แล้วก็มีตู้ ใกล้หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ มา
ตอนนี้นะคะคือกำลังรวบรวมเงินกองกลางนะคะเพื่อแบบไปชำระเงินค่าที่เราจะไป
นี่
เอ็ม อาร์ ทีกันยอดรวมทั้งหมดอยู่ที่
เอ่อ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
มิ้นถือหน่อย
เอ็น ที ดี นะคะเราก็หย่อนแบงค์เข้าไปนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ค่ะ
เอามาเอามาอีก อ้าว ทำไมไม่ได้อ่ะ อ่ะ
อ่าห้าร้อย
เออ จริงเมื่อกี้จ่ายแบงค์พันแล้วคือมันไม่ยอม ไม่ยอมรับคือคือมันมีเขียนเลยว่าธนาธนบัตรที่ยอมรับมี
อ่ะ เออ
นี่ไง อ่า
อ่าอ่าอ่า
ก็คือต้องแบบพอดีว่างั้นเถอะ
เออต้องมีแบงค์ย่อยว่าง่าย
โอเค อันนี้คืนไปพันหนึ่งก่อน
กำลัง เอาคืนพี่คนหนึ่งเหรออ่าได้
เอาคืน คืนไปพันหนึ่งก่อน เดี๋ยวค่อยเคลียร์
แล้วก็ อ่าแล้วก็
อ่ะกำลังพิมพ์ตั๋วมีภาษาไทยด้วยอ่ะอ่ะนี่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 
มันเป็นภาษาไทยเมื่อกี้เนี้ย
โอเค อุ้ยอุ้ยร่วง อ่ะ นี่พี่ตันขึ้นไปก่อน
เอามา มันเป็นเสียงภาษาไทยเลยอะ
เอาพร้อมยังอ่ะ
เออแปลกทำไมไม่รับแบงค์พันวะงงแต่มันใหญ่นี่
Luggage only ด้วยนะ ก็คือแบบที่ ที่ไว้อย่างเงี้ย ไม่งั้นเราก็ต้องมาเอาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกลิ้งไปกลิ้งมาเนาะ ถ้าเกิดว่าเนี่ย กดมั่ว โดนปรับ สูงสุดนี่ ในที่สุดก็ออกจาก station แล้วนะคะไทเป Main Station ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่พักกันค่ะ ใช้เวลาเดินประมาณ สิบสี่ นาทีนะคะ เดี๋ยวพาไปรีวิวที่พักอากาศอู้เย็นมาก
นี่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 แต่ตรงนี้แต่ตรงนี้
ไหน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 
ไทเป station
โอเค เย็นใช้ได้เลยนะเนี่ย ใครบอกว่าไม่เย็น
โอเค
อ่า
มา
เออ
เย็น
เย็น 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 เย็น
พูดไปแล้วนี่
ยี่สิบองศาได้ปะ
ใช่เอาเสื้อเอาเสื้อมานี่มันจะหนาวเปล่าวะเนี่ย
อยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้ แวะเซเว่น นะคะ
นี่ซูชิ เฮ้ยหน้าไข่
โอนิกิริ
นี่เนี่ย ลูกลูกดูกล้วย
อุ้ย ทำไมอ่ะ
ใหญ่
ใหญ่มาก ยี่สิบหรอ
อืม นี่อะไร
นี่ว่าอะไรวะ Simple Fit
มีข้าวด้วยไหมที่เป็นอย่างนี้เลยหรือเปล่า
แปดสิบเก้า
ไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นไก่เขานั่งกินนี่
อ๋อไก่อย่างเดียวไม่มีไม่ไม่ได้เป็นหน้าตาอย่างนี้
เออ pepper chicken ใช่ใช่
นี่อะไรวะ
อ่าอันนี้อันนี้สปาเกตตี้
กาลิก
แซนด์วิช
สปาเกตตี้
ขนมปัง
อ่ะ
อะไรบ้างอะ
กินอะไร
สปาเกตตี้เหรอ อุ้ยมีเส้นสีดำด้วยเหรอ
อ๋อนี่นี่นี่มีข้าวข้าวข้าวอะไรวะเนี่ย
อู้
โอ้โห
แปดสิบเก้า
หมูหรือเปล่า
ข้าวเท่าไหร่ ข้าวเท่าไหร่
pork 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 chop rice
เท่าไหร่
เก้าเก้า
เก้าเก้า
เก้าเก้านี่มันแพงนะถูกวะ
หูยเมนูเขาเยอะมากเลยอะ
อันนี้ไอไก่อะ ไก่ผัดผงกะหรี่ไก่ผัดแกงกะหรี่
สลัด
ไก่แกงกะหรี่
อันนี้เป็นโซนขนมบ้าง นะคะ เออ น่าจะเป็นหมูหรือเปล่า Grilled pork เขาบอกว่าอันนี้เป็นของฝากที่อร่อยเหมือนกันนะ แล้วก็มีหลายรส อ่า โซนขนมปัง Butter bun อ๋อ
ไม่รู้จะกินอะไร
นั่นน่ะดิ เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ อ่ะ ขนมปัง ขนมปังอะไรลูกเกดเหรอ
กินอะไรดีวะ
อ่ะ เขายังคงชุลมุนเลือกกันอยู่ โอ้ย มีเหมือนบ้านเราเลย นี่คือแบบอกไก่
แม่ฝากกระเป๋าไว้หน่อยแม่เป็น
อ่าอ่าอ่าได้ ฝากกระเป๋าไว้จ้าข้าวโพด อะไร เอ่อ ไส้กรอกเหรอ
นี่ผัดไข่
มันมัน frozen baked sweet potato นะคะ เดี๋ยวจะเลือกของแต่ละชิ้น แล้วก็เดี๋ยวพอกลับที่พักแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ว่าอะไร
เก้า
อ๋อมีปลาหมึกด้วยแม่
เก้าเยนไม่ใช่
อันนี้โซบะนะคะ อ๋อ
เงินไต้หวันนี่อะไรเดี๋ยวดอลลาร์
ไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิ
เงินเงินดอลลาร์ไต้หวัน
ไม่ทำไมมัน โซนนมนะคะ เออ น่าจะเป็นกาแฟ ซึ่งเราไม่กิน น้ำ สามสิบห้า อะไรอ่ะ อ๋อ orange juice น้ำส้ม อ่ะ เดี๋ยวเอาน้ำส้มไปอันหนึ่ง แล้วก็ถ้าขวดใหญ่จะเป็นสี่สิบห้าเนาะ อันนี้เมื่อกี้เล็งๆไว้คือ น้ำมะนาว น่าจะใช่ อ่า ถูก Sweet Farm นะคะ จะเอาน้ำมะนาวไปชิมด้วยนะคะ โอเค มีอะไรอีก อ่า มานี่ก็ต้องมาดูชานมใช่ไหม มีหลายแบบ เดี๋ยววันไหนหาวันแบบมารีวิวเต็มๆในเซเว่นดีกว่าว่าแบบมีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรอ่ะมิ้น
น่าจะเป็นเอ่อ
เออ
มา
ไม่ทราบ องุ่น
แต่อันเนี้ยน่ารักมากนม
อันนี้อันอันนี้อันนี้อะไร นม <laughs> ก็คือเราดูแต่การ์ตูนชินจัง caramel milk tea เฮ้ย ลองดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไปลอง เธอเอา caramel milk tea ไปเดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวเราเอาไปกินเออ ฝากหยิบหน่อยใช่เฮ้ย
อุ้ยมันมีหลายสี
แต่ละกล่องก็คือไม่เหมือนกัน
นี่แม่นมอันนี้เป็นโค้กเพื่อสุขภาพ
โอ้ยน่ารักสามสิบแปดแต่ต้องหยิบตะกร้าแล้วแหละ
ไกด์
อันนี้คือ
ไกด์ไกด์บอก
เออเจมินเริ่มได้ของเยอะแล้วนะคะ พี่แตนได้อะไรบ้างอ่ะ โค้กอะไรโค้กอะไร
โค้กซีโร่เหรอมันเป็นโค้กเพื่อสุขภาพมีไฟเบอร์
ไม่เอาอ่ะ
อ่ะโอเคอ่ะ
ลอง
ก็ให้เขาลองก็ต้องลองมานี่ก็ต้องลองใช่ไหม
มันมาแล้วมันก็ต้องลอง
เออ ใช่ อ่ะโอเค
เนี่ยแล้วก็มีลิปชานมลิปลิปตัน
ไหน
นี่ลิปตันชานมเป็นมิสติส
อ่ะ
milk tea
โอเค ไปลองให้หมด
เอาลอง
วันแรกก็คือจะลองหลายๆ <laughs> ลองหลาย
แต่โรงแรมยังไม่ถึงเลยเนี่ย
ๆอย่าง อันนี้ก็คือเป็นอะไรโกโก้เหรอ
เอาไปกินประทังชีวิตวันนี้ก่อนนะ
เอาประทังชีวิตวันนี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันอื่นมารีวิวให้
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่
อันนี้อะไรวะ taro milk อ่ะเอานมเผือกไปด้วยได้ป่ะมิ้นไหวปะวะ เพื่อนเอาตะกร้าดีกว่าปะ
ได้ไม่มีตะกร้าตะกร้าอยู่นู่น
เดี๋ยวเราไปลองลองแล้วก็มารีวิวให้อ่ะของกินที่นี่ก็คือแน่นมาก แน่นมากจริงๆ เอ่อ เยลลี่หรือเปล่า คิดว่าน่าจะใช่ โยเกิร์ต ถั่วดำ เอ่อ ขนมปังนะคะ อันนี้น่าจะ อ๋อ เป็นอะโมจิปะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
โมจิ
ใช่ไหมโมจิใช่ปะ
วาราบิ
แอลมอนด์โทโทฟู เอ่อ พุดดิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวโดนแน่ โดนแน่พุดดิ้ง
โดนอะไร
ผลไม้จ้า เหมือนบ้านเราไหม อะไรวะ เพื่อนมันคืออีหยังกะ อ๋อ ชมพู่ อ่า ชมพู่ ตกเฉลี่ยอันนึงนี่ประมาณกี่บาทมิ้นห้าห้าหรอ เอ๊ะใช่ปะ
อืม ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าโอเคโหยเอาเรื่องอะเนี่ย
ประมาณเนี้ยห้าหก
สลัดค่ะ สลัด สลัดหกสิบห้านะคะ สำหรับเราก็คือไม่อิ่มแน่นอนนะคะ โอเค
และแล้วก็ถึงที่พักกันค่ะ เดินมาประมาณ สิบสี่ นาทีก็ถึงที่พักนะคะ ซึ่งเป็นโฮสเทลนะคะ เราจองแบบนอนห้องเดียวกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
เปิดไงวะ ซูชิเหรอ
ซูชิ โรมันหวาน
ซูชิเท่าไหร่หกห้า
อืม
อืม ก็อันนี้ชานมเดี๋ยวจะมาชิม อะไรอะยำโร
อืม
อันนี้อะไรอะมัน
อืม
อ่าของเรามี ชานม เอ้ยเผือก น้ำส้ม Grilled mentaiko and salmon rice ball ชีสทาร์ต น้ำมะนาว ของพี่แต่อะไรอ่ะ
เราใกล้แฟมิลี่มาร์ทนะ
เออนี่อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรไม่รู้
กุนเชียงเหรอ
มีกุนเชียงสาม
รสชาติเป็นไง
สามซี่ ก็ก็ดีนะ ดีกว่า อืมดีดี
เหรอแม่เป็นไรอ่ะข้าวผัดเหรอ
ดี อืม
โอ้ยทำไมดูเหี่ยวจังอ่ะ เป็นไง
อร่อย
เหรอ อ่ะเจ๊ไม่กินเหรอ
กินสิ
อ๋องงเลยเหนื่อยมากเลย เมนไทโกะกับเอ่อแซลมอน rice ball อ่าดูข้างในจ้า
มีคนมาไม่ถึงเราเหมือนเราเลยนะ
ขออนุญาตชิมนะคะ
สองซองอ่ะ อืม
คำแรกเปล่า คำที่สอง โหคงใครจะมีแค่ตรงกลางอะมั้งน่ะ เหี่ยวมาก
อืมผัดข้าวโพดเอ้ยผัดถั่วงอกบ้านเราเลยเนี่ย
ตรงกลางอร่อย
เนี่ย
ก็เป็นแซลมอน แล้วก็เหมือนมีซอสเทริยากิ แล้วก็มีไทโกะนิดๆหน่อยๆเองอืม แต่ว่าข้าว
ที่บ้านเรียกผัดถั่วงอก
ก็ตามตามราคาแหละเท่าไหร่นะ
แปดเก้า
น่าจะน่าจะหกเก้าป่ะ เอ้ยแปดเก้าเหรอ
เปล่าคุณเล่นอันนี้ของพี่
หกเก้ามั้งอืม รสอะไรอ่ะ รสกุหลาบ เอาลองกินลองกินดู ขอชิมด้วย
พีช
เราต้องไม่พลาด
อีฟาริง
เขาบอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ด้วยป่ะ อะไรไม่ใช่
โห
ไอ้นี่
เกือบเกือบแล้วนะ ถ้าไม่พูดอ่ะ
ทิติยา
ไม่หวาน แต่ก็เหมือนแบบ เหมือนน้ำส้มวาเลนเซียที่มันจะมี
ไม่เพราะว่ายายแต
หอม แล้วก็แบบว่าเข้ม
เขาเลยไม่ได้เลือก
มันไม่ไม่ขมนะ แต่ไม่หวานไม่หวานจริง
งานเยอะแล้วเนี่ย แค่นี้
ถ้าถามเรามันไม่ได้ว่า สดแบบ
เฮ้ย
สดมากอ่ะ เออ ไม่รู้พูดไงดีอ่ะ แต่ถือว่า ถือว่าก็โอเค ดูไม่ได้แบบผสมน้ำเชื่อมเยอะอะไรมากอ่ะ แต่เขาก็เขียนว่าร้อยหนึ่งนะร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำเชื่อมร้อย
กิน
น้ำเชื่อมร้อย
ไม่กินไม่ได้
น้ำส้มศูนย์
อ๋อ
แล้วก็จะมีเปลือก
บอกว่าอะไรเนี่ย
ข้างในเหมือนแบบว่านิดนิดนิดแต่ไม่ใช่เหมือนบ้านเรานะที่เป็นแบบ ไอเม็ดเม็ดอะที่เหมือนแบบเดี๋ยวนี้เขาจะ เหมือนเป็นแบบขวดละยี่สิบนึกออกปะแล้วก็มีแบบ เม็ดด้วยนะเม็ดลงไปด้วยอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่เป็นเม็ดแต่เหมือนเป็นเปลือกๆนิดนึงอะอืม คล้ายๆกับน้ำส้ม
หนูเลยถามว่า
ที่เป็นแบบ
มีโปรเปิดร้านไหมบอกว่า
ร้อยหนึ่งหรือเท่าไหร่อะทิปโก้บ้านเราเอออะไรประมาณนั้นอะใกล้เคียงกัน
แต่จะกลับมา
โอเคต่อน้ำมะนาวค่ะ
แผงหนึ่ง
น้ำมะนาวนะคะ
โอ้โห เอาเมิดนึงเอาแผงนึงเลยเหรอ
มะนาวพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะคะ
เม็ดเดียวพอ
ไต้หวัน Sweet Farm
ไทลินอนก็จะหมดแล้วแม่
ศูนย์อะไร ศูนย์แคลเปล่า
เอาเวนเลยโอ้โหลูกพี่เอายาหมดอายุมาทำไมเนี่ย
ไม่รู้อ่านไม่ออก
ไม่รู้นี่ไงก็ดูดิ
โอเค เดี๋ยวลองชิม
อะไรเนี่ยลูกพี่กินยาหมดอายุไง
ตื่นไหม
เออตั้งแต่เดือนเจ็ด
เธอมันไม่เปรี้ยวอ่ะ
ทิ้งไป
เออลูกพี่กินแล้วเดี๋ยวมัน
หวานศูนย์
ทิ้งมันเลย
ไม่หวานไม่เปรี้ยว
เดี๋ยวเขาเอาไปทิ้งมัน
เหมือนน้ำเปล่าที่มีกลิ่นน้ำมะนาว
ถังขยะ
เฮ้ย
น้อยๆ
เธอหยิบมาถูกเปล่ามันเป็นน้ำเปล่ากลิ่นมะนาวเปล่า
ใช่เหรอวะ มันมันไม่มันไม่หวาน มันไม่หนาว เอ้ย ไม่หนาว
มันไม่หนาว
ไม่ได้เล่นมุก
เอาคัตเตอร์ไม่ลอง เอากี่อัน
เธอลองชิมดิอะเอามิ้นชิมดิ
จริงมียาป่ะเนี่ย
ชิมชิม
จะจะเอายาใช่ไหม
อืม
อยู่ในกระเป๋า
มันไม่ใช่น้ำมะนาวจริงๆ
อ่ะลูกเดี๋ยวลูกไข
มันเหมือนน้ำ
อ้าว ไม่ใช่น้ำมะนาวคือน้ำอะไร
มันเหมือนน้ำเปล่า
คือกุญแจอยู่นั่นนะ
เขาคิด
ผสม
อ่ะลูก
เธอจะพูดตามเราทำไมเรา
มะกรูดหรือเปล่า
นี่อ่ะกุญแจ
บ้ามะแม่มะกรูดมันต้องเปรี้ยวปะ
ไข มะมะกรูดเปรี้ยวนิด
เปรี้ยว
เอา
ๆไหนรูปอะไร
น้ำอะไรอะ ชิมหน่อย
มะนาว
เออ ชิมชิมชิม
ทิ้งทิ้ง เป็นไง
แม่ น้ำอะไร
เปรี้ยว
น้ำอะไร
ห่วยมาก
เฮ้ย พี่แตน
ไม่เอา
ไม่ไม่ไม่ต้องโดนปากก็ได้อ่ารังเกียจกันไม่ต้องโดนปากแต่ว่าให้ชิมหน่อยว่าน้ำอะไร ดูดูก่อนข้างหน้าเขาน้ำอะไร น้ำอะไร
มะอึก
มาบ้าเหรอ ลองชิม
มะนาว
ลองชิม แล้วบอกหน่อยว่าน้ำอะไร
อะไรวะ
น้ำอะไร
มันมันอย่างกับกลิ่นไอ้นี่เลยอ่ะ
ไหนไหน
เหมือนอย่างกับล้างไม่สะอาดเนี้ย หนักเว้ย
น้ำมะนาวล้างไม่สะอาด
ไม่แบบเหมือนน้ำล้างจานอ่ะ
เออคล้ายๆอ่ะ
น้ำอะไร
อร่อย
แล้วจะ ไม่รสชาติเป็นไง
หวานหวาน
เอาคนอื่นเขาบอกไม่หวานเจ๊บอกหวานคนเดียว
หวาน หวาน
เอาเอาไปเลยอันนั้นน่ะขวดนั้นน่ะจบ
นะมีคนมีคนถูกจริต
ต่อไปจะเป็น เอ่อ taro milk นะคะ ต่อไปนะคะ taro milk
น้ำส้ม มันมีเนื้อส้มด้วย
มันมะนาวเอ้ยเอ้ยเอ้ยหรือว่ามัน
ส้ม
อาจจะไม่รู้ อาจจะอาจจะส้มจริงๆอาจจะส้มก็ได้นะ
เอออยู่ในถุงถุงถุง
อ่ะต่อไปนะคะ เป็น taro milk
ถุงถุงเอ อนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ต้องเอารองเท้าไหม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เอาอ่ะ
ยังไม่ต้องเอาอะไรออกมา
อ้าวหมด
ไม่เอาชุดนอนไหม
เผือกและ
เออเอาเอาชุด
ชุดนอนมันร่วงมา
เผือกแบบไม่
นอนมา
ชุดนอนมันร่วงมาเนี่ย
หวาน
เออเอามา
พอดีเลย
นี่นี่เอาชุดเดียวก็พอ
มีความนมนมนม
เอาไม่มีหลายชุดเหรอ
นมแบบนัวนัว
เอาสีเดียวกันที่โอ้โห
ไม่รู้อะ
เออ
กลิ่นเผือกน้อยๆแต่
ทำไมมันลวกมา ให้รู้ว่าอร่อยจริงๆเห็น
โอ้
มีเผือกนะ
ไหม
โหดูดูแม่อีกินกินหมดเลย
อ่ะ ลองชิม
หรือเอาพาราด้วย
เออเอามาหมดเลย
แต่ว่าอันเนี้ยอร่อยเท่าไหร่นะมิ้น
จะหมดอายุเปล่าหมดแล้ว
ไม่หมด
มาเอ้ยมัน
สี่สิบ
เผือกเหรอ
หลงได้มา
เอ้ยมัน
มันมัน
ใหม่
มัน โอเคโอเค
หวาน
มันหวาน อันนี้
อร่อยนะ
อ่ะลูกอ่ะ
มันแบบมันนัวนัว
พารา
หรอกุญแจแม่หน่องไปไว้ไหน
มันมันนัวนัว
เอาเลียนแบบอีกแล้ว
อ่ะ
กุญแจแม่หน่องเอาคืนมายัง
<laughs> โอเค โอเค โอเค
แกเอามาอยู่นี่อยู่นี่แล้วอยู่นี่
มันมันมันนัวนัวแล้วแบบว่า
แต่ว่าเราชอบเพราะว่ามันไม่หวาน
หวานน้อย อ่ะหวานน้อย
ยาซะหน่อย
ใช่ไหมใช่ไหมเออเออเออ
เออเดียง
กินได้แบบไหลๆสบายๆอ่ะ
เอาลองอันนี้บ้างอะเธอแกะ เธอแกะไอ้น้องชินจังนี้หน่อย
วางก่อน
ไปทุกวันเที่ยง
แต่ว่าถ้าถามอะเราว่าอันเนี้ยซื้อกลับได้เราโอเค เพราะว่ามันไม่เพราะเราเป็นคนกินไม่ค่อยหวาน
อะไรอร่อยจะตายทำไมว่าไม่อร่อยวะ
อันนั้นยังเจ้านั้นยังอร่อยกับ น้ำน้ำล้างจานอยู่ เป็นไง
ไม่หวานแต่มีกลิ่นชานม
อ่ะไม่ต้องเอากุญแจ
เหรอ
อืม
อร่อยถือว่าผ่านปะ
ยาแหละ
ได้
ยาก่อน
เอาเปลี่ยนกล้องกัน
ไปไม่อีคิวแรกไปอาบน้ำว่าง
อืม อืม ไม่หวาน เฮ้ยแม่ แปลกมากที่นี่ขนมส่วนมากไม่ค่อยหวานนะ พวกน้ำนมอะไรพวกเนี้ย
ๆเออ
คืออันเนี้ยมีกลิ่นเหมือนแบบ
คาราเมล
เหมือนเหมือน เออ เหมือนกลิ่นคาราเมล เหมือนคล้ายๆกับแบร์ แบร์นิดนึงอะแบร์เฮาส์อะนิดนึงอะ
ชินจัง
อืม
แล้วก็มีกลิ่นคาราเมลไม่ แทบไม่หวานเลย เหมือนแบบว่าหวานห้าเปอร์เซ็นต์อะ แล้วก็นมนมหน่อย ถือว่าอร่อย
เอออันเนี้ย
แม่อร่อย
ไหนไหน
อร่อย อันนี้อันนี้
ไหนไหน
อันนี้อร่อยคาราเมลมิลอ๋อมันไม่นี่ไง
ไหนมาชิมดิ
มันคาราเมล milk tea
ใช่ ใช่ไงตรง
อ่ะ
เฮ้ยชอบ
ปก
จูน
คือคือเหมือนอร่อยอะ ถือว่าซื้อกลับได้
จูนอันนี้เหมือนส้มเน่า
เฮ้ยที่จูนสายชาร์จอยู่ไหนอะ
เออหอม แม่ส่งมาบอกว่าเหมือนส้มเน่าให้ลองชิมหน่อย
จูน หอม
แม่ก็ถือไว้ดิ หอม นี่ก็หอม
กินแล้วเหมือนส้มเน่า
จูนสายชาร์จ
เห็นไหม
อันเนี้ย
เหมือนส้มเน่า
มันเหมือนน้ำมะนาว
ไม่ใช่เหมือนส้มเน่า
ส้มไม่เน่า
ให้มิ้นชิม
ส้มเปรี้ยว
ไม่ให้มิ้นชิมลงเลย
นี่ของใครของยิ้มสายชาร์จเลยนะ
เปรี้ยวมากไอ้เปรี้ยวๆนี่ควรไปอยู่ในน้ำมะนาว มิ้นลองชิม
ถามมิ้น อ่ะส้มเน่าไหม
เอาไม่มี
ส้มเน่าไหม เห็นไหมส้มเน่าไหม
มันไม่เน่า
ส้มแบบส้มเสีย
มันขม
ส้มเปรี้ยว ส้มเสีย
ส้มเสียเหมือนส้มเสีย
เหมือนแบบส้มช้ำค่ะ
เออไม่ไม่แตกไม่แตกดีหน่อย
ส้มจะส้มใกล้เสีย
ส้มช้ำ มันขมอ่ะ
นี่ขวดเท่าไหร่แม่ โห ก็คือเปรี้ยวจริงอันเนี้ยเอาเอา
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
นินิยามของนี้ก็คือส้มช้ำ และเปรี้ยว
โอ้โหที่มันมีหัวชาร์จไหมเนี่ย
เอ่อ ไม่ไหว
ไม่หวาน
โอเค
ไม่ใช่ไม่หวานนะไม่ไหว
ไม่หวานนะ ไม่ใช่ไม่หวานนะ ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหว
ปิดจ้า อาหารเย็นของเรา
คือแปนี่อ่ะ
ก็คือเป็นชีสทาร์ตนะคะจริงๆก็อาจจะเหมือนบ้านเราแต่ว่าอยากรู้
เออ มันไม่ได้ ลืมไง
ว่า
นี่ของ Star Lux เลยนะสายการบิน
ที่มา
Star Lux อ่ะ
อ๋อ หยิบมาแบบไม่รู้เออเออถึงเพิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยเพิ่งนึกออก
เออ เฮ้ยมันดีมากเลยนะแม่หลงดูดิ
แล้วมันชิ้นใหญ่นะเห็นไหม
มันมีมันมีที่ชาร์จอะไรอย่างเงี้ย
ที่วางเออ
โอเค มีแบบ
โน่นโน่นของลูกอะทางโน้นโน่น
แผ่นแผ่นครอบนิดนึงนะคะ
โน่น
ให้ลูกไปเลยเหรอ
แม่เสียงเสียงเข้าอ่ะ
เสียบไว้ก่อนไม่ได้เหรอ
ทุกคนจะได้ยิน
ได้ได้
อ๋อ แล้วก็ข้างใต้ตูดอะมีมีที่แบบว่าดันอะดันให้แบบว่า
อืม
มันมันมันขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ
เออเวลาเวลาหยิบ โอ้
โอเค
ยอ่ะทุกคน
อ่ะ จะลองชิมนะคะ
ที่สองได้ไหม ต่อจากลูกพี่แล้วกัน
เออ
ลูกพี่จะทิ้งขยะนี่นี่ถุงขยะอยู่นี่
อืม
ใส่กระเป๋าไป เยอะเกิน
อร่อยอะ
อืมก็เย็นอยู่นะหมายถึงว่าเราเปิดแอร์เย็นใช่ไหม
อร่อยกว่าที่กินมาทั้งหมดเมื่อกี้
ถุงเท้ามาเก็บเก็บเก็บ
ต้องบอกว่า ไม่หวานนะ อันดับแรกเลยคือกินแล้วก็รู้สึกว่า หอมมาก เออชีสน้อยๆ ไม่ได้แบบชีสแบบกลิ่นชีสเยอะเหมือนเวลาเรากินแบบพวกบลูเบอร์รี่เอ้ยชีสไอ้นั่นอะไรนะชีสทาร์ตอะไรพวกนั้นอะ
อืม
ขออีกคำ อืมมันดีอ่ะ
เอานี่ไงแม่อีมีหลอดด้วยว่ะ
มันกำลังดีอ่ะ
เออแม่อีมีหลอด
อันนี้คือ
แม่อียังไม่กินชาเลยนะเนี่ยมีชาไหมอี
ซ้ำอีกแน่นอนอร่อยมาก ลองชิมลองชิมอร่อยมาก
อันนี้สอง ซื้อมาสองขวดอ๋อ
ผ่านผ่าน ลองกิน
เดี๋ยวเก็บถุงไว้ใช้ ต่อไปมันมีตะเกียบมีหลอดเนี่ย
อืม
เราชอบเราจะซื้อกลับไปฝากเพื่อน
<coughs>
โอเคปะหรือว่า
จะได้พรุ่งนี้ได้เก็บไว้
ทำไมกินคำเดียวอะ
นี่เธอกินเพราะว่าเรามี
เดี๋ยว อ่ามิ้นมิ้นต่อเลยต่อเลย อะไรอะ
โล
พี่แตนอันนี้อร่อยมาก
เหรอ
อร่อยจริง
มันคืออะไรอ่ะ
เธอเธออะไรอะโลเหรอ
โลเขาบอกเป็น fresh cream roll เป็นแบบเอ่อ roll ครีมสด
ครีมสด อ่า ไป
เขามีช้อนให้ด้วยนะ
เป็นไง
อืม อืมอร่อยอร่อย
อะไรอะไรอะไรอร่อยปะ
อืมได้อร่อย
เนาะไอ้โอ้โหเป็นไง
ชา อืมชีสชีสเป็นชีสอืม
เออชีสจริงอ่ะคืนมา
อร่อยจริง
อร่อย อร่อยแล้วก็คืนมา
อร่อยจริง
แม่ชิมมะ
จ้า
อร่อยอร่อยชีสเป็นชีส
อ่ะกัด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 คำนึง แล้วบอกอร่อยไหมนะ เอาตามจริง แต่แต่แม่เป็นคนไม่ค่อยชอบกินชีสนะ
เข้มมันเข้ม
เฉย
อ่าโอเคสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบกินชีสจะเฉยๆ แต่ว่าเราชอบกินชีสเราอร่อย
เขามีผ้าเช็ดตัวให้เปล่าวะ
อ่ะ
เออ
เออ
ครีมสดนะคะแยมโร
เหมือนเขาจะไม่มีเปล่าวะ หนูไม่เห็นเลยนะ
ก็คืนนี้ก็ไม่ต้องเช็ดตัว
เอ๊ะ
เอาเปียกๆอย่างนี้แหละ
จริงเหรอ
มีไดร์พี่แตนเป่าให้แห้ง อ่า ไปค่ะ
เขาไม่มีอะไรให้เลยอ่ะพี่
โอ้โห
เป็นไงบ้างคะ
อร่อย <coughs> อร่อย
โอ้โหไม่มีผ้าเช็ดตัว
แสดงว่าขนมที่นี่น่าจะอร่อยหรือเปล่า
ครีมแบบเหมือนวิปครีมอะแล้วไม่หวานมาก
ตายแน่
อ
เออทำไงอ่ะ
ืม
มันเป็นโรงแรมยังไงวะเนี่ย
แล้วต่างจากบ้านเราปะ
แล้วสบู่อ่ะ
นี่
แต่ว่าแบบมันมันมีความ
แชมพู
เออเมื่อกี้เราไม่
แบบ light
shower
ได้ซื้อ
กว่า
ครีม
เราจะ
เบากว่าโอเค
เบากว่า
อ๋อนึกว่าไม่มี
อ่ะเดี๋ยว
เออเออ
นี่นี่
สับกัน
โอ้ตกใจ
เออ
ตกใจไม่ผ้าเช็ดตัวตายแน่
มีไหมคะ
มีจ้ามีมีหกผืนเลย
เขาจะไม่มีผ้าเช็ดตัวได้ไง
ตกใจเลยไม่มีผ้าเช็ดตัว <laughs> ตายแน่ทำไงวะ
เหมือนแบบว่า
ต้องสับ
หมวกหมวก
ตัดแล้วไปนิ่มมากเลยอ่ะ
ไม่มี
อ้าว ตัวเองเอาหมวกมาไม่เหรอ
อื
ไม่ได้เอามา
ม
ไม่ได้เอามาตอนแรกเหมือนจะหยิบมาแล้วไม่ได้หยิบมา
หมวกมีแม่แม่แป๊บนึง หมวกมีอยู่ในกระเป๋าหาเอง คือ
อยู่ในกระเป๋า
นุ่มมาก
ของลูก
ปกติเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อย
นู่นกระเป๋าเขียว
อินกับแยมโรแถวที่บ้านเราเนาะ
กระเป๋ามี
อืม
ลูก
แต่กินแล้วว่า ไม่หวาน นุ่ม มีความหอมแบบหอมนมเนยอะ
ไหน
แล้วก็ครีม
กระเป๋าเขียวนู่นต้องไปเอากุญแจมาไขป่ะ
ครีมอร่อยนะ
อร่อยไม่หวานมากด้วย
ครีมวิปครีมบอกมิ้นขอแย่งกินอีกคำนะ
เอาเลยเอาเลย
ลูกกระเป๋าเขียวกุญแจอยู่ไหน
อืม อืม ดี ดีดีดีเท่าไหร่นะ
เจ็ดเก้า
ลูกแม่อีไม่มีหมวก
แพงไหมเนี่ย
แต่ชิ้นใหญ่อยู่นะ
อืมอืม ผ่าน อันนี้ซื้อซ้ำได้อีก อร่อย
แม่อีไม่มีหมวก
โอเค นี่นะคะ
โอ้
อาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วเพื่อนก็กำลังจะนอน แบบว่าเรียวมากนะคะ อยู่บนชั้นสอง
เหงื่อออกไม่ไหว
นะคะ เป็นเตียง เออ
มีคนไม่ล้างหน้าค่ะ
ยัง ยังไม่ได้ล้างหน้า เดี๋ยวเราค่อยล้างก่อนนอน เป็นเตียงสองชั้นนะคะ แล้วก็มีบันไดเดินขึ้นมา ซึ่งข้างล่างนะคะ อู่อู่อู่ปักปักลง ก็จะมีคุณแม่อยู่นะคะ โอ้ยหมดแล้ววันหนึ่ง ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้กี่โมงนะ เที่ยง เอ้ยเที่ยงคืน
เออเที่ยงคืนขึ้น
เที่ยงคืนครึ่งแล้ว เตรียมตัวนอน พรุ่งนี้จะไป อะไรนะ วัด
หลงซ่านจะไปมูค่ะจะไปมูค่ะ
วัดหลงซาน จะไปมูจะไป
มาไกลขนาดนี้เทพเจ้าต้องเห็นใจนะคะ
แล้วก็ไปเจียงไคเชก แล้วก็ละแวกรอบๆสองสองสถานีนี้ก็คือจะมีพวกของกินแล้วก็มีพวกห้าง
อืม
เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไป ไปไป
แล้วไฟไฟตรงนี้ปิดตรงไหนไฟตรงนี้
ไปเดิน น่าจะเหมือนญี่ปุ่นมากเลย คือเดิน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 อย่างเดียว
ใช
ปิดไฟตรงไห่นไฟตรงนี้ตรงนี้ไฟตรงนี้ปิดไหม
แล้วเดี๋ยวไว้จะถ่ายมาให้ดูนะคะบ๊ายบาย Good night.
ไฟตรงนี้ปิดไหม